โอ้ยโอ้ยแป๊บนึงลืมอีกแล้วลืมอีกแล้ว <laughs> ลืมอีกแล้วมาปุ๊บต้องรีบเลยครับมาออกซิเจนใกล้หมดปอดตายแล้วครับตายแล้วครับนี่เติมออกซิเจนก่อนอ่ะ เราใส่ออกซิเจนเชิบแล้วก็เสื้อโค้ทอยู่ไหน เสื้อโค้ทเรานี่ครับเสื้อโค้ทโอ้ยเดี๋ยวเพิ่มออกซิเจนโอ้โหทำไมลดไวมาก โอเคโอ้ <laughs> เกือบจะไม่รอดอีกแล้ว ไม่รู้ว่าเกมเขาจะแก้ตอนไหนนะครับกับการที่แบบเกิดมาแล้วจะตายอยู่ทุกรอบนะครับ <laughs> น่าจะเป็น safe zone ให้หน่อยก็ดีนะตรงนี้เนาะแบบว่าเกิดมาแล้วเป็น safe zone ไปเลยอะใช่ไหมน่าจะดีนะแบบนั้นวันนี้นะครับหลังจากครั้งก่อนนะฮะที่เราได้ทำการนะครับตกปลาไปนะฮะแล้วก็มีแบตใหม่ล่าสุดเนี่ยมีทั้งหมด6อันเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่าเราเนี่ยสะสมไปแล้วนะครับมีทั้งหมด3อันเรียบร้อยนะก็คือเจ้าตัวแรกนะฮะเจ้า Arctic Rod นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าแบตตัวนี้เนี่ยตกปลาตัวใหญ่ได้เก่งมากเลยนะเพราะว่า max กิโลเขาเนี่ย 80,000 เลยนะฮะแล้วก็อีกอันนึงนะครับก็คือเจ้า S1 เช่ <laughs> อาวาเลนเช่หลอดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ <laughs> อาวาเลนเช่ซึ่งเจ้าตัวนี้ก็ตกปลาตัวใหญ่เนี่ยเก่งเหมือนกันนะครับเจ้า max กิโลก็ถือว่าดีเลยนะครับแล้วก็ล่าสุดเนี่ยได้เจ้าตัวนี้มานี่ไฟครับ <laughs> เท่มากครับถือว่าเฟี้ยวเลยนะฮะแต่ว่าได้พูดตามตรงนะครับก็คือยังดีไม่พอเรียกง่ายๆว่ายังมันยังไม่สุดนะครับ stat อะไรก็คือยังไม่ได้ดีขนาดนั้นนะฮะและแน่นอนยังเหลืออีก3แบตนะครับที่เรายังหาไม่ได้นะใช่ครับวันนี้เราไม่ได้จะมาหาแบตหรอกเราเล่น <laughs> เพราะว่าแต่ละอันเนี่ยใช้เงินเยอะวันนี้เดี๋ยวเรามาหาปลากันดีกว่าอัปเดตครั้งนี้นะครับนอกจากเจ้าแบตใหม่ที่แบบว่ามาเยอะแยะแล้วก็มีแบตหนึ่งนะครับอันละล้านเลยนะยังมี เจ้าปลาใหม่ตั้ง36ตัวนะครับซึ่งเรายังไม่ได้ตกกันเลยนะฮะแม้แต่ตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปตามล่าหาปลา mythic บนเขาใหญ่ดีกว่านะครับว่าราคาเขาเนี่ยดีหรือเปล่าเพราะว่าได้ข่าวมาว่าฟาร์มเงินค่อนข้างดีนะซึ่งก็เหมาะกับเราตอนนี้เลยนะเพราะว่าเงินเนี่ย ยากแค้นแสนเข็ญเหลือเกิน <laughs> ใช่ครับผมเจอบั๊กเกมตังหายไป 50,000 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ไม่เป็นไรปล่อยมันไปเรามาฟาร์มเงินกันใหม่แล้วก็เจ้าตัวถ้ำลึกลับที่ผมบอกเนี่ยเป็นถ้ำเขาใหญ่เนี่ยเจ้าปลา mythic นะครับน้ำหนักเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,000 กิโลนะนี่ตัวนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วยังมีถ้ำตรงนี้ด้วยตรงนี้ตกไปได้สักนิดสักหน่อยอันนี้คือถ้ำเขาใหญ่แล้วกันเจ้ากาเซียกรอตโต้นะครับยังไม่ได้ตกเลยนะฮะเพราะว่ามันเป็นถ้ำลับนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราไปตกกันซึ่งเจ้า mythic และก็ legendary เนี่ยน้ำหนักไม่เยอะครับใช่ แบตที่เก่งที่สุดของเรานะครับก็คือออโรรานั่นเองนะฮะน้ำหนักเนี่ยรับได้แค่ 6,000 นะครับซึ่งถือว่าเป็นจุดอ่อนของเขาเลยนะแต่ว่ากลับกันนะครับออโรราเนี่ยเป็นแบตที่เรียกได้ว่าหาเงินเก่งที่สุดแล้วนะครับคือไม่ได้เอาไปเปรียบเทียบกับแบตเป็นล้านหรอกหมายถึงว่าเจ้าปลาที่แบบว่าติดสถานะออโรราเนี่ยมันจะคูณเงินให้ 6.5 เลยนะครับก็น่าจะเยอะที่สุดในเกมนะตอนนี้นะ <laughs> ถือว่าเหมาะกับเราเลย สวยเลยครับงั้นเดี๋ยวเราไปตกกันเลยดีกว่าดีและ mythic น้ำหนักไม่เยอะไม่งั้นตกไม่ได้เราเดินตรงนี้เลยแล้วกัน รู้สึกว่ามันจะอยู่แถวนี้ครับเดินตามมาได้นะแต่ว่าต้องขึ้นมา บนเขาสูงสุดก่อน ตรงนี้ใช่ไหม รู้สึกว่าผมเคยเจอแล้ว แต่ว่า เรายังไม่ได้เข้าไปสำรวจเพราะตอนนั้นกันเนี่ยกำลังเดินทางขึ้นไปข้างบนนี่ครับมันจะอยู่ตรงนี้เนี่ยลับมากลับมาก <laughs> ก็ไม่ค่อยลับเท่าไหร่ แต่ความยากของถ้ำนี้นะครับ คือเราต้องทนกับความหนาวออกซิเจนซึ่งมันจะหมดตอนไหนก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องรีบตก งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่า เราใช้เหยื่ออะไรดีตัวนี้แล้วกันนะครับเพิ่ม lucky มาจะได้ตกได้เจ้า mythic มากขึ้นนะครับ นั่นแหละครับ <laughs> ปลา rare ที่สุดในโลกเลยตัวนี้ อุ้ยตัวใหญ่แฮะตัวนี้เดี๋ยวโอ้เริ่มดิ้นแป๊บ เรียบร้อย โอ้ยังไม่ใช่ Legendary ด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ Epic เหมือนกัน เป็นเกือบ Legendary งั้นในระหว่างการตกปลานะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะฮะร้าน Bew PaKorn นะครับร้าน Bew PaKorn เนี่ยไม่ว่าท่านผู้ชมนะครับต้องการอะไรนะฮะมีทั้งหมดเลยนะครับใน map Fisch หรือว่า Blox Fruits หรือว่า map ต่างๆนะครับมีหมดเลยนะครับลิงก์ใต้คลิปนะฮะซึ่งผมบอกไว้เลยว่าคุ้มมากจริงๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเวล500เนี่ยเราฟาร์มเป็นเดือนเลยใช่ไหมร้าน Bew PaKorn 300 บาทครับ <laughs> ได้เจ้าแบตตึงๆมาเลยนะไม่ต้องเสียเวลาชีวิตในการเล่นนะครับใครที่แบบว่าไม่มีเวลานะครับก็สามารถลองไปเดินดูกันได้นะครับใช้เงินแก้ปัญหานั่นเอง <laughs> โอ้ตัวใหญ่มากเดี๋ยว <laughs> บิ๊กเบิ้มมากไป บิ๊กเบิ้มมากเลยครับตัวนี้ ปั๊มเรียบร้อยเป็นเจ้าตัว เกือบจะ legendary แต่ก็ไม่ใช่นะครับออกซิเจนใกล้หมดแล้วอีกสักตัวหนึ่ง ตัวเล็กโอเคไปเติมออกซิเจนก่อนสักรอบหนึ่งเมื่อกี้ผมออกเกมเข้าใหม่นะครับเพราะว่ามันเกือบหมดนะฮะ เริ่มเช้า โอ้สวยแฮะ เดี๋ยวนะแสงมันมาจากไหนไม่รู้ <laughs> มันเป็นถ้ำปิดตายนี่ อะไรอีกเนี่ยอ๋อเนี่ยเราก็ปกตินะเซิร์ฟโอ้เกม โอ้ขยับไม่ได้โอเค ออกเกมเข้าใหม่แล้วก็ยังเป็นเหมือนเดิมโอ้โหแล้วออโรรามาพอดีแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้ล่ะมา เลิกงามยามดีอีกรอบหนึ่งได้สักทีโอ้โห โอ้โอ้เดี๋ยวโอ้50ครับลบ50 ที่เงียบนี่ไม่ใช่อะไรนะฮะ <laughs> กำลังเม้มอยู่ครับมันยากมากเลยนะ อย่าดิ้นสิอย่าดิ้นสิมาเลยมาเลย <laughs> ออโรล่าด้วย โอ้อ๋อไม่ออโรล่าครับแต่ว่าครับเป็น mythic ครับ <laughs> โอ้ดวงดีมากดวงดีมากได้แล้วได้แล้วโอเค ยากอยู่นะโอ้แล้ว <laughs> เบิ้ลครับเบิ้ลแป๊บหนึ่งนะเบิ้ลมาแล้วครับเบิ้ลมาแล้วครับ โอ้ดิ้นมากครับดิ้นแรงมากครับตัวนี้ ดีนะลบแค่50โอ้ออโรล่าหรือเปล่าตัวนี้ ไม่ออโรล่าครับเป็น mythic ธรรมดาโอ้ดิ้นมากแต่ว่าเบ็ดออโรล่ายังตกได้นะครับ ตกได้นะโอ้ <laughs> legendary โอ้ยากครับยากยากอยู่นะเปิดมาก็ดิ้นเลยลบ30 progress ตัวนี้ legendary ลืมดู EXP เลยครับเมื่อกี้ตกได้เยอะหรือเปล่ามาดูของ legendary ก่อนก็ได้ ว่าได้เท่าไหร่นะครับ EXP 2,000 2,400 โอ้ได้เยอะมากนะ 2,400 EXP ครับ สำหรับ Legendary นะเจ้า Mythic เนี่ยเท่าไหร่นะเมื่อกี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะตกให้ได้สักตัวหนึ่งก่อน มาแล้วครับ มาแล้วครับมาแมมต่อ มันยากนะไม่ใช่อะไรคือดิ้นแรงมากด้วยนะครับถ้าเป็นแบตอื่นเนี่ยน่าจะดีกว่านี้นะออโรรามันยากอ่ะได้ไหมได้ไหมได้ไหมโอ้ ได้เท่าไหร่ได้เท่าไหร่ XP เอา level up เลยอ้าวไม่บอกด้วย <laughs> ทำไมไม่บอกละแกเมื่อกี้น่าจะ level up พอดีครับก็เลยแบบไม่บอก EXP ครับโอ้โห ตกตัวหนึ่งสองตัวเนี่ย EXP นี่คือพุ่งกระฉูดเลยนะเวลนี้ up เลยนะครับโอ้ถ้าได้ออโรรานะครับคูณ6นะครับเงิน <laughs> เหมือนโอ้ออโรราโอเคเมมครับ <laughs> แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ อ้าว ออกซิเจนหายลืมดูเลย <laughs> ขอโทษโอ้แล้วออกซิเจนหายครับโอ้ย แล้วดูเสียไป300 บาทไม่เป็นไรนะคือกลับมาเราต้องใส่ของใหม่อีกด้วย ให้ตายเถอะ มาปุ๊บก็ได้เลยครับ <laughs> ดวงดีมากแต่ว่าครับ โอ้ยรอบนี้ขาดโอ้ยยากเดี๋ยวแป๊บนึงเปลี่ยนเหยื่อก่อนลองใส่นี่ครับเหยื่อที่แบบมี resilience เยอะๆนะครับ <laughs> มาปุ๊บนี่ความดิ้นเขาจะลดลงมากนี่แบบนี้สิโอนิ่งๆ <laughs> ลบ resilience 50% <laughs> นิ่งมากไอ้หนูน้อย ดีมากครับโอ้สบายขึ้นเยอะเลยครับ <laughs> มันต้องแบบนี้สิ ชิวๆเลยครับ โอ้โหชิวๆเลยครับลบ50ไปนะครับ resilience มาอีกไหมอีกสักตัวหนึ่ง กลายเป็นกล่องไปแล้ว อ๋ออู้ออโรราโอ้ <laughs> ใช่ไหมออโรราใช่ไหม ใช่ครับอันนี้ลบ resilience ครับมาแล้วครับนิ่งเลย <laughs> นิ่งเลยครับตัวนี้ เป็นเด็กดีนั่นแหละโอ้ขอนุ่มๆออโรราโอ้ 300 กิโลครับ แต่ว่า ไม่บอก EXP อีกแล้วครับ เพราะว่า level up พอดี โอ้โห level up รัวมาก <laughs> ดีอะตรงนี้ตกไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับ แนะนำเป็นออโรรานะครับ ออโรราเนี่ยกำลังดีนะ โอ้ รอบนี้ Legendary ครับ เรียบร้อย Legendary โอ้ Legendary 3,600ครับ เป็นออโรรานะครับ อ้าว เอ้ยเนี่ยแหละข้อเสียนะครับ <laughs> คือมันเป็นอย่างเงี้ย ตกได้ตัวหนึ่งครับ อ่ะโอเค ไปดูมาให้เรียบร้อยนะครับ EXP นะครับประมาณ 2,500 นะ ยังเทียบกับปลาทองไม่ได้นะครับ แต่ว่าของผมเนี่ยประมาณ 5,000 ละกันนะครับ เพราะว่ารหัสผมเนี่ยมีคูณ 2 เนาะแสดงว่าเจ้าตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 2,500 เจ้าตัว Legendary เนี่ย EXP ประมาณ 1,250 นะครับ ก็ถือว่าเยอะใช้ได้นะ แต่ว่าปลาทองก็ยังเยอะกว่านะครับในเกาะโจรสลัด ประมาณนี้แล้วกัน เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเซิร์ฟยังมีปัญหาอยู่ ไปเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าราคาเขาเท่าไหร่ ขอดูหน่อยสิ <laughs> 333 กิโลกรัม ตัวใหญ่ก็คือตัวนี้ อันนี้ 500 โอ้ อันนี้ 300 เอ๊ะ เราได้ตัวเล็กมาแฮะ ไม่เป็นไรแต่ว่าก็ได้อยู่ ประมาณนี้นะ โอ้ การถือครับ ถือแบบ <laughs> อยู่ข้างหน้าด้วย อ่ะ โอ้ออโรร่าอีกแล้ว โอ้โห แป๊บหนึ่งครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวเราค่อยไปตีราคา ขอแป๊บหนึ่ง <laughs> ออโรร่าวันออโรร่าแบบนี้ตกง่ายครับ มาแล้วครับออโรร่าด้วย โอ้แต่ว่ารอบนี้ไม่มีเหยื่อแป๊บหนึ่งกว่าจะได้ โอ้โห <laughs> โอเคได้แล้วครับ 5,000 EXP ครับ ถ้าเป็นแบบออโรร่าก็ EXP เท่าเดิมนะ 2,500 นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอกนะครับผมซื้อคูณ 2 EXP มาเนาะ ออโรร่าอีกแล้วมา โอ้ยากมาก โอ้2 วิขาดเลย โอ้ my god มาแก้มือ ได้เลยไหมได้เลยไหม <laughs> มันต้องอย่างนี้390 กิโลครับ 5,000 EXP โอเค โอเค ตัวที่2แล้วครับ หรือว่าตัวที่3แล้วออโรร่าน่าจะตัวที่3แล้ว โอ้ตัวอะไรนั้น แป๊บหนึ่งโอ้ baby เอ๊ะทำไมตอนแรกมาดูใหญ่ๆล่ะ <laughs> เป็น frozen อ๋อ เป็นน้ำแข็งเหรอ แป๊บหนึ่งนะปลาที่เป็นน้ำแข็งอยู่แล้วยังแข็งเข้าไปได้อีก <laughs> ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห Jesus แป๊บหนึ่งเราใกล้จะดับแล้วครับ โอ้โห นี่เป็นพลังของ mutation ครับ แปลงพันธุ์ออกเกมเข้าใหม่แป๊บออกเกมเข้าใหม่เสร็จแล้วก็มาใส่ของแบบนี้น่าจะเร็วกว่าเนาะ โอเคออโรร่าหมดเรียบร้อยนะมาเมื่อกี้ตกมาได้ทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวเรามานับกันนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 <laughs> น้ำหนักเยอะสุดคือ500กิโลครับนี่ครับเป็นออโรร่าด้วยโอ้โห แล้วก็อีกตัวหนึ่งครับเมื่อกี้ตัวสุดท้ายนี่ทองคำเลยออโรร่ากับทองคำอันไหนดีกว่าเนี่ยน้ำหนักเท่ากันนะใกล้เคียงกัน ลองประมูลทองคำดูหน่อยสิ 14,000 14,000 <laughs> แล้วออโรร่าล่ะ ออโรร่าก็น่า 20,000 ป่ะ 40,000 <laughs> รวยครับรวยรวย <laughs> โอ้ <laughs> ได้ตัวบิ๊กเบิ้มมาครับโอ้โหเมื่อกี้ไปปรับน้ำหนักมาน้ำหนักเพิ่มมาอีก600กว่ากิโลโอ้บิ๊กเบิ้มเลยครับกี่บาทครับตัวบิ๊กเบิ้มตัวบิ๊กเบิ้มอยู่ที่ราคา 13,000 <laughs> ทำไมได้เงินเยอะจังอะโอ้นี่ผมตกแค่ครึ่งชั่วโมงนะไหนขายดูหน่อยสิ ขายเลยครับตกประมาณครึ่งชั่วโมงกำลังประมวลราคาอยู่โอ้โหค้างเลยโอ้30 <laughs> โอ้โหเดี๋ยว โอ้ค้างเลยครับโอ้โหโอ้โหรวยเกินรวยเกินอ๋อ ประมาณนี้แล้วกันนะฮะเดี๋ยวผมไปฟาร์มนอกรอบก่อนทำไมมันแหลกๆมากตอนนี้แหลกมากครับโอเคไปฟาร์มนอกรอบก่อนเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ